ไหน ตัวไหนมาร์กหน้า
ที่มักหน้าเรานี่ นะ
อันนี้คือมาร์กหน้าเหรอ
ที่มักหน้าไม่ใช่
อันนี้มันรูปอะไร
ขนมมะม่วง
มันรูปอะไร
มะม่วงเนี่ยมะม่วงมองยังไงเป็น
มันเป็นขนมมะม่วงตากแห้ง
เฮ้ย
เอาน้องๆมี20นะคะ คนละ20ให้เงินคนละ20เดินหา
เฮ้ยนี่ไงตัวใคร
เอาดูสิ ได้ไหม คนละ20จะได้อะไร
เอาแซนด์วิชเอามานี่
ดูสิ ดูราคาตัวนี้สิ เท่าไหร่20พอซื้อไหม
ไม่ต้องการซื้ออ่ะมันกินไม่หมด
ใช่ ต้องไปดูอัน20 บาท
กินไม่เป็น
หาอะไรคะ
ไม่เลย
อ้าว ดูพี่กำลังงงอยู่นะคะ พี่กำลังงงอยู่เดี๋ยว น้องว่าไง เจอไหมคะ สิ่งที่ตัวเองต้องการราคา20เจอไหมเอ่ย อ้าว ตามน้องไป ตามน้องไป ไหน อันนี้เท่าไหร่คะ
ไม่ราคา
นี่ไง หนูต้องดูป้ายตรงนี้นะคะ ได้ปะ
ไม่ได้
อันนี้เท่าไหร่ เลขอะไร
เลข1กับ0 0 0
1กับ000เท่ากับเท่าไหร่
1,000
1,000 <laughs> เดี๋ยวก่อน มานี่ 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 อันนี้ป้าจะบอกว่าตัวนี้นะ เอาดู ตัวนี้นะคะ เนี่ย ไอ้จุด00นี่ เนี่ย ไม่ต้องมองนะ มันไม่มีค่านะ มันหลังจุด เห็นไหม จุด เห็นไหม เนี่ย ตัวนี้จะราคา10 บาท เอาไหม ไม่เอา น้องไม่เอานะ ไปต่อ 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 เอาพี่ไปไหน เจอพี่ไหม เอาเจอพี่แล้ว พี่ได้อะไรเอ่ย พี่ได้อะไร
โซโล่15 บาท
15 บาท
20 10 บาท อันนี้10 บาท
10 บาท เอาไหมล่ะ แล้วแต่เด้อ
เอานี่เอาแล้ว
อร่อยไหม กินเป็นไหม
กินเป็น
อ้าว ได้แล้ว น้องได้ขนมแล้ว
โอ้โห50 บาท55
น้องได้ขนมแล้ว อ้าว ว่าไงต่อ
ไม่ เอาวันนี้ดีกว่า เอาวันนี้
<laughs>
เอานี้ไหม นี่เอาไหม
เอาพี่คิมไหนขนมล่ะ
ตายแล้ว
เก็บแล้วเหรอ อันนี้เท่าไหร่ลูก
อันนี้5 บาท15 บาท20พอดี
โอเคไปจ่ายไป ไปเข้าแถวจ่าย เอาพี่คิม
จะเอาอันนี้
เท่าไหร่ กินได้ไหม นี่ดูราคา เท่าไหร่
เท่าไหร่ไม่รู้
159 บาท ซื้อไม่ได้ หาขนม20 บาท <laughs> ว้าวุ่นอยู่ว้าวุ่นอยู่ หาไม่ได้
พี่เอ๋ยเคยซื้อให้ชิมกิน
เนี่ยดูราคาด้วยครับ ไม่ได้ ตัวนี้ได้คิม เหมือนพี่ไทยอ่ะ นี่ตัวนี้ได้เอาไหม
นี่
ได้2 อัน เอาไปฝากพี่เอ๋ยอันหนึ่ง ได้แล้ว ได้แล้วไปจ่ายตังค์จ้า
ยังไม่ได้
ฮะ
ได้ยังไม่ได้
น้องไทยจ่ายตังค์ยัง
จ่ายแล้วเอาไปไว้ที่โจแก้ว
เอาเขาไปยืนรอจ่ายสิลูก
อะไร
เอาไปไว้ที่รถแล้ว
เขาขาย อะไรนะ
โอ้ยตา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 ยน้องยังไม่เสร็จ น้องยังไม่เสร็จ น้องยังไม่เสร็จ
เย็นมาก เย็นมากแม่
น้องว้าวุ่นมาก น้องสับสนมาก
อู้ โอ้ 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 my
ได้อันนึง ได้อันนึง
โอ้ my
น้องยังสับสนอยู่
ไหนดูสิ กี่บาท ก็
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
บาท โอเคหาอีก10 บาท ที่คุณต้อง10 บาท20ไม่ได้ ตังค์คิมก็20แต่คิมต้องเอาเก็บอันนี้ที่พี่ซื้ออันนี้ 10 บาท พี่มาวันนี้ไหม บาทเอ้ยยังไม่เคยกินรสนี้เลย เราเพิ่งรู้10 บาทเคยกินรสนี้
ยัง
เนี่ยนี่ก็ใจ
เอาเร็วๆจะได้กลับบ้านไหมวันนี้ ยังไม่เสร็จ
อ้อ ทีมอันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ มีแต่ของแพงๆ20 บาท คิม
เออ
คิม
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
เอาไป ไปจ่ายตังค์
ถ้าคิมเอาซองอันนี้เก็บไป20 บาท เอาไว้ใส่นม
ไปจ่ายตังค์ ไป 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 ได้แล้ว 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 ได้แล้ว
ไม่ได้ นั่นก็ไป กล้องวงจรปิด นั่น
ไป เออ
เขาให้อะไร
ใบเสร็จครับ ไป เจ้า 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 เจ้า